ใครต่อใครก็บอกว่าต้องเจอ แม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารัก พ่อก็ทักว่าเธอแสนดี พี่ก็บอกมาว่าคนนี้แหละที่เขากับเรา คอยดูแลกันแบบไม่พัก ไม่ให้รักก็คงจะยากจริงๆ เพราะทุกสิ่งที่เป็นเธอติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกทุกข้อเลย สวัสดีค่ะ พวกเรา Blyss นีญ่า Blyss ค่ะ
แคนดี้ Blyss ค่ะ
ลิซ่า Blyss ค่ะ ชื่อวงนี้พวกเราก็คิดกันเองนะคะ ซึ่งมันมาจากคำว่า bliss B L I S S นะคะ ที่ย่อมาจากคำว่า blissful ที่แปลว่าความสุขค่ะ เพราะว่าพวกเราอยากมอบความสุขให้กับทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ใช่ แต่ว่าเราเปลี่ยนตัว I เป็นตัว Y เพราะว่าชื่อของพวกเราทั้ง 3 คนมีตัว Y ค่ะ
ของนิยาก็จะเป็น vocalist ค่ะ
โอ้ นี่มันสาวออปรา
ถูกต้อง ของหนูก็จะเป็นสาย dance ค่ะ
โอ้
ใช่สาย dance
ไม่นานแล้วฉันต้องทำอะไร อ๋อเป็น visual โอ้ก็เนี่ย visual
ก็สวย
มีท่าตามละ อ่ะเหรอเลย <laughs> เป็นแรปเปอร์ค่ะ ใช่โยโย่จริงๆ พวกเราสามคนเป็นนักแสดงอยู่ที่ช่อง 3 อยู่แล้วค่ะ แล้วเราก็ได้โอกาสที่จะมาเป็นเด็กฝึก BEC Music แล้วในที่สุดเราก็ได้มาอยู่วง Blyss ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เรียกว่าเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลย อยากเป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นทั้งนักแสดงด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่สังกัดช่อง 3 ใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เป็นนักแสดงมีการถ่ายทำละครหนังภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์บ้าง แต่ว่าอีกความฝันหนึ่งก็คือโอกาสที่ได้รับจาก BEC Music ก็คือเป็นศิลปินค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เป็นทั้งศิลปินแล้วก็เป็นทั้งนักแสดงแล้วด้วยค่ะ
บอกให้เลยค่ะว่าวง Blyss เป็น Girl Group แรกของช่อง 3 ด้วยนะคะ ซึ่งเราเองก็มีเอกลักษณ์ของตัวเราเองด้วยมีอะไรบ้างคะ
มีความสวยค่ะ
อ้าว นี่ก็จะสวยอย่างเดียวเลย
อ้าวไม่สวยเหรอ
สวย
อ๋อ
สวยกันทุกคนนะคะ ใช่โอ้ยพูดไปก็อวยตัวเอง
แล้วก็มีความ
ใช่ แต่ว่าวงเราก็จะมีความน่ารัก มีความสดใส แล้วก็มีรอยยิ้มค่ะ ก็คือเป็นความสุขที่อยากมอบให้แฟนๆทุกคนค่ะ
ใช่
รวมถึงเพลงที่น่าฟังสุดๆไปเลยค่ะ จะเป็นเพลงแนวป๊อปผสมฮิปฮอปเพิ่มลูกเล่นเข้าไป หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
วง Blyss นะคะ จะมีความน่ารักสดใส แล้วก็มีรอยยิ้มความเป็นกันเองที่อยากจะมอบให้ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องเหนื่อยๆหรือว่าเรื่องไม่สบายใจเรื่องเครียดมา ถ้าได้มาฟังวง Blyss นะคะ ก็จะ happy มากๆค่ะ เพราะพวกเราจะแจกความสดใสกลับไปค่ะ
อย่าลืมมาติดตามพวกเราด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าผลงานนี้พวกเราตั้งใจทำกันมากๆเลยค่ะ รวมถึงพวกเราศิลปินพี่ๆทีมงานทุกคนนะคะ ผลงานนี้เป็นผลงานที่เราถ่ายทำกันนานมากๆ แทบจะข้ามวันเลย ตั้งใจมากๆ อยากให้ทุกคนมารับชมแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆค่ะ
ความหมายของเพลง Verify ติ๊กถูกนะคะ ก็จะพูดถึงคนคนหนึ่งที่เราปลื้มแล้วก็ชื่นชอบค่ะ แล้วคนรอบข้างเราทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าคนนี้ติ๊กถูก คนนี้ green flag หรือว่าธงเขียว
ถูกต้องทุกข้อเลย
จริงๆ เพลงเราว่าเป็นเพลงที่น่ารักน่ารักสดใสมากๆเลยค่ะความหมายก็จะเป็น feel น่ารักน่ารักแบบนั้นเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็ชอบเขาติ๊กถูกเขาทุกข้อเลย แล้วก็คอยช่วยเหลือเราด้วย
อืม ใช่แล้ว ท่อนแรป มันคือครั้งแรกในชีวิตหนูเลยที่หนูแรป <laughs> เพราะว่าก่อนหน้านี้เรามาสาย vocal แล้วเราก็ร้องแนวแบบว่า powerful อะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอมาอันนี้เราก็ได้แรปแล้วรู้สึกว่ามันก็ท้าทายนิดนึงตอนแรก ๆ แต่ว่าพอฝึกไปเรื่อยๆ แล้วเราจำเนื้อได้มันก็เริ่มแบบงับคำได้ เริ่มแบบเข้าจังหวะเพลงได้ตอนนี้ก็พอใจค่ะ
จริงๆของหนูก็ทั้งเรื่องร้องแล้วก็เรื่องเต้นเลยด้วยความที่หนูถนัดแค่เต้นอย่างเดียวยังไม่เคยได้เรียนร้องจริงๆจังๆแล้วพอมาเรียนร้องแล้วไปผสมผสานกับการเต้นมันเลยทำให้แรงเรา drop ลงแล้วทำให้เราเหนื่อยไม่สามารถเปล่งเสียงออกมาได้เท่าที่ควรนะคะก็เลยต้องพยายามซ้อมเต้นไปด้วยซ้อมร้องไปด้วยทำให้แรงของเรามัน stable ค่ะใช่ก็ยากนิดหนึ่งต้องฝึก
เหมือนกันค่ะ
ของนีญ่าน่าจะเป็นเพลงที่เร็วมั้งคะนีญ่าปกติเป็นคนที่ชอบร้องเพลงช้า แล้วก็ถนัดกับเพลงช้าอยู่แล้วด้วยพอมันเป็นเพลงป๊อปแล้วมันต้องกระชับมันต้องสนุก จนเวลาหนูร้องเพลงเร็วตอนซ้อมครั้งแรก ๆ เลยค่ะ หนูร้องแบบไม่มีอารมณ์เลย ก็เลยต้องแบบฝึกฝนแล้วก็ฟังตัวเองบ่อยๆค่ะ
ค่ะก็ฝาก MV เพลง Verify ติ๊กถูกด้วยนะคะ สามารถไปรับชมได้ที่ CH3 Thailand Music นะคะ แล้วก็คอนเทนต์ของ BLYSS นะคะ ก็จะเป็น BEC Music ทุกช่องทางเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อยากฝากนะคะไปเล่น Challenge TikTok ของเราหรือว่า Instagram ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ สามารถ cover เพลงของเรามาลงได้นะคะ เดี๋ยวพวกเราจะแอบเข้าไปส่องแอบเข้าไปดูค่ะ
ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา BLYSS เยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝากผลงานเพลงนี้ แล้วก็ฝากผลงานในอนาคตของพวกเราด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แม่บอกว่าเธอเป็นคนน่ารัก พ่อก็ทักว่าเธอแสนดี พี่ก็บอกมา